ใครจะไปคิดมาร้านสระผมครั้งแรกที่เวียดนามก็ประทับใจสุดๆ ฟินมากๆ ร้านที่เรามาวันนี้นะคะ ชื่อร้าน Lisa Nail and Spa ค่ะ มีหลายสาขาในโฮจิมินห์ มีหลายโปรแกรมให้เราเลือกเลยค่ะ ไม่ว่าจะทำเล็บสปาผมหรือว่านวดนะ เราเลือกโปรแกรม หกสิบห้า นาทีนะคะ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน เวียดนามดองนะคะ หรือ สามร้อย บาทนิดๆเอง ราคาคือสบายกระเป๋าสุดๆ ใครมาเวียดนามบอกเลยห้ามพลาด เขาจะมีผ้าถุงให้เปลี่ยนนะคะ คือต้องถอดออกหมดทั้งตัวค่ะ เพื่อความสะดวกและจะได้ไม่เปียกนะคะ เปลี่ยนผ้าเสร็จแล้วก็มานอนรอพนักงานได้เลยค่ะ เขาจะเริ่มนวดที่ศีรษะนะคะ สระผมเกาหัวให้นี่คือสบายมากๆ เผลอหลับไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบค่ะ มีนวดคอนวดไหล่นะ มีมาร์กหน้าให้ด้วย คือแค่นี้ยังไม่พอค่ะ มีนวดแขนนวดขาให้อีกด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็เป่าผมไดร์ผมให้เรียบร้อยครบเซตจบที่นี่เลยค่ะ ออกมานี่ผมเงางามสวยจึ้งเลยค่ะ ชอบมากๆเลย อยากไปอีกอ่ะ ใครไปเวียดนามนี่บอกเลยห้ามพลาดต้องไปลองกันนะคะ ส่วนใครที่เคยไปมาแล้วนะคะ มาเล่าให้กันฟังบ้างว่าดีไม่ดียังไงนะ แต่ส่วนตัวเรากับราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆสุดๆแล้วค่ะ